เอาละครับ Over Top Up วันนี้มีโปรโมชั่นกับเกมคริปโตบอลแซครับผม โดยวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปดูราคาโปรครับที่ถูกกว่าที่เราจะไปเติมเองกับเกมครับผม ซึ่งถ้าเราให้ Over Top Up เติมให้ครับ เรามาดูแพ็คครับ แพ็คอัตโนมัตินะครับ 3 วัน 64 บาทครับ ถ้าเติมเองเพื่อนๆจะเสีย 89 บาท แต่ถ้าไปเติมกับ Over Top Up ครับ 64 บาทเองเท่านั้นครับผม และเรามาดูโปรแพ็คอัตโนมัติถาวรครับ 1,099 บาทครับ ถ้าเติมกับ Over Top Up แต่ถ้าเราไปเติมเองอยู่ที่ราคา 1,600 บาทนะครับ บอกเลยว่าเพื่อนๆสนใจแพ็คไหนครับ ตามรูปที่ผมเอาไว้เพื่อนๆดูเลยครับผม สนใจแพ็คไหน เพื่อนๆทักเข้าไปใน Line ของ Over Top Up หรือ Facebook Over Top Up ครับ มีแอดมินคอยดูแลตลอด 24 ชั่วโมงครับผม ดีกว่าที่เราจะไปเติมเองโคตรถูกคุ้มสุดๆครับผม
โลโลโลสวัสดีทุกคนด้วยครับผม วันนี้เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปทำการถอนนะครับสำหรับเหรียญเกม Golf Impact นะครับที่ผมเริ่มเล่นนะตั้งแต่ตอนวันแรกที่ผมปล่อยคลิปแรกไปนะครับในวันที่ 9 พฤษภานั่นเองครับก็ผ่านมาประมาณวันนี้เป็นวันที่ 7 นะครับอ่ะ1สัปดาห์ ถามว่า 1 สัปดาห์เราได้กี่บาทครับ ซึ่งต้องบอกก่อนไว้ก่อนนะครับผมได้อยู่ประมาณ 35 เหรียญอ่ะบวกกับวันนี้อีก 5 เหรียญก็คือมันต้องเป็น 40 เหรียญใช่ไหมสำหรับเหรียญเกมคิตันนะครับ แต่ว่าวันนี้พิเศษหน่อยนะครับ ซึ่งตัวเกมอ่ะได้ทำการอัปเดตนะครับ กิจกรรมใหม่แล้วให้ AirDrop กับเราด้วยครับ ผมคิดว่าน่าจะให้ทุกคนนะ มันส่งมาที่กล่องจดหมายนะครับ เพื่อนเข้ามาในตรงเกมตรงนี้แล้วก็จะมี inbox นะครับ เพื่อนไปกดรับก่อนนะ ถ้าใครเล่นเกมนี้อยู่นะครับ แล้วเขาจะให้เรามา 100 เหรียญเลยนะครับเอ้ย ผมงงเลยนะครับ เล่นมา 7 วันเนี่ยอยู่ดีได้ฟรีนะครับ 100 เหรียญ <laughs> จังหวะนี้ไม่ต้องรออะไรนะครับ เรารีบถอนทุนเราออกมาก่อนครับ ซึ่งทุนเราอยู่ประมาณ 525 ใช่ไหมเพราะว่าเราเติมแพ็ค ที่จะ earn นะครับ 30 วันอ่ะตอนนี้ก็เหลืออยู่ที่ 23 วันนะครับอ่ะตรงนี้เนาะ Crypto Pass นะครับ อุ้ยเราก็สามารถ earn ได้แบบยาวๆเลยสิ แต่ว่าเราจะถอนออกมาประมาณ 100 เหรียญนะครับอ่ะเราจะเหลือไว้ 35 เพราะว่าทำไมผมถึงต้องเหลือไว้ 35 35 เนี่ยผมจะเก็บไว้ทำการซื้อในส่วนของทัวร์ mission ก็คือภารกิจทัวร์นั่นเองครับ เวลาเราเล่นเนี่ยครบนะครับ เก็บดาวครบ 5 ดาวเนี่ยเราจะได้4คิตันใช่ป่ะ แล้วทีนี้การที่เราจะไปเล่นทัวร์2นะครับ เราต้องทำการซื้อโดยใช้คิตันอยู่ 10 นะครับ เราต้องเหลือคิตันไว้ก่อนนะ อย่าถอนหมดนะครับ <laughs> เพื่อนๆบางคนแบบอุ้ยมันให้มาตั้งเยอะถอนกันหมดเลยแล้วกัน อย่าพึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะพลาดโอกาส เพราะว่ามันยังมีทัวร์ค่อนข้างเยอะนะครับ ตอนนี้น่าจะเปิดอยู่ประมาณ 5 ทัวร์นะครับ เราก็สามารถซื้อทัวร์ไปเรื่อยๆครับ เก็บแต้มคิดตันเนี่ยไปเรื่อยๆเนาะ โอเคนะ ผมคิดว่ามันน่าจะดีตรงนี้ครับ ซึ่งผมมองว่านะ เราจะไม่พูดเสียเวลาครับในส่วนของกิจกรรมผ่านไป เราจะพูดในส่วนของว่า เอ้ยนี่เราต้องทำการถอนเงินให้เพื่อนๆดูก่อนว่ามันได้เงินจริงไหมสำหรับ chain นี้ และขั้นตอนมันถอนยังไงครับ เริ่มแรกเราจะมีจำนวนคิตตันตรงนี้ครับ กดเข้ามาตรงนี้ครับ เพื่อเชื่อมกระเป๋า Neopin ครับผม กดเข้าไปเว็บก่อนครับ จากนั้นให้เราทำการครับผม Neopin Wallet ตรงนี้เนาะปุ๊บมันจะเชื่อมให้เราครับผม เรียบร้อยเนี่ยมันบอกว่ามันเชื่อมแล้วนะเพื่อนๆต้องไปสมัคร Neopin ก่อนนะครับแล้วก็ไปยืนยันตัวตนให้ได้ก่อนนะเราถึงจะสามารถถอนเหรียญออกได้ครับผม จากนั้นนะครับเรามีอยู่135เราจะเอาออก100คิตันนะครับผม เราจะได้เหรียญนะครับ S2 เนี่ยนะ S2 ตรงนี้ครับเราค่อยเอาไป swap อีกทีนะ97นะครับผม97 S2 เพราะว่าทำไมถึง90 93นะครับทำไมถึง93เพราะว่าเราโดนหักค่าภาษีครับ7คิตันเรามีอยู่100คิตันเราโดนหัก7เราจะเหลือ93คิตันครับผม1คิตันเท่ากับเหรียญ S2 นะครับจำง่ายๆเลยเวลาเราจะเอาไปวัดค่าเหรียญนะครับใน Neopin นะว่าตอนนี้ราคาเหรียญมันอยู่เท่าไหร่อะไรประมาณนี้ครับทำการ exchange เลยครับผมสูญเสีย7คิตันนิดเดียวเราได้ฟรีตั้ง100นะครับ ปั๊บ exchange ครับผม พอเราทำการ exchange ครับtransfer เรียบร้อย ก็โดนหักไปแล้วนะครับ ปุ๊บเราจะเหลือ35ใช่ป่ะแล้วทีนี้เราจะไปดูในแอป Neopin ครับออกไปก่อนละกัน มาตรง wallet ครับนี่เราจะเห็นนะครับผม93 S2 นะครับ S2T อยู่ที่21 ดอลลาร์นะครับอุ้ย อะไรกันครับนี่ของแจกทำไมแจกเยอะจังอะ <laughs> คือเอาง่ายๆครับวันนี้ ใครจะถอนไม่ถอนก็แล้วแต่นะครับแต่ว่าในส่วนตัวของผมเนี่ยผมจะถอนออกเลยเพราะว่ามันเป็นเหรียญฟรีครับซึ่งเหรียญฟรีเนี่ยทุกคนจะถอนกันอยู่แล้วนะครับถอนกันออกอยู่แล้วแล้วมันจะทำให้ราคาเหรียญ Neopin เนี่ยตกได้นะถ้าเราถอนเนี่ยเราจะได้ทุนคืนเลยนะครับ7วันเราจะได้ทุนคืนนอกนั้นคือกำไรครับอีก23วันนะครับสำหรับ Crypto Pass เนี่ยถ้า23วันก็คือเรา earn ได้วันละเท่าไหร่อ่ะวันละ4ใช่ไหมวันละ4วันละ5เนี่ยกลับได้ คิตันในส่วนของทัวร์ mission อีกนะครับก็ไม่รู้ว่ามันจะได้เท่าไหร่แต่ว่านอกนั้นคือกำไรทั้งหมดครับอ๋อให้เราเลือก NPT แล้วเราใส่จำนวน max ครับ ปุ๊บเราจะได้ 6.584261 NPT ครับ ทำการ swap เราจะเสียค่า fee อยู่ 0.279 S2T ครับถือว่าถูกมากๆอ่ะ ปั๊บ ใส่รหัสยืนยันอันนี้น่าจะเป็นโค้ด อ๋อมันคือโค้ด Google นะครับ อ่ะ เรียบร้อยครับรหัสยืนยัน ถ้าใครไม่ทำอันนี้ก็ไม่ได้นะต้องทำนี้ก่อนนะครับ ไปแล้ว confirm ปึ๊บเรียบร้อยครับผมง่ายเกิน ทำไมถอนง่ายจังอ่ะอันนี้ก็คือเรายังไม่ได้เงินนะเรายังไม่ได้เงินการที่เราจะได้เงินครับเราต้องส่งไปอีกทอดเพราะว่าตอนนี้ยังไม่มีระบบการ swap ครับจาก NPT เนี่ยไปในคายนะครับซึ่ง chain มันคือ chain ของ chain คายนะแต่ว่า ค่ายเนี่ยยังไม่เปิดให้เรา swap ครับเราต้องทำการส่งนะครับ NPT เนี่ยไปอีก Exchange หนึ่งเพื่อที่จะเอาไป swap เป็น USDT เป็นดอลลาร์สหรัฐจริงๆแล้วค่อยส่งเข้า Binance ก็ได้ Bitkub ก็ได้ครับแล้วแต่เราจากนั้นนะครับกดคำว่า Send ครับผม Address ตรงนี้ครับ ขั้นตอนนี้สำคัญนะครับเพื่อนๆไปทำการดาวน์โหลดครับผม แอปพลิเคชันตัวนี้ก็ได้ครับถือว่า ยืนยันตัวง่ายครับผมสำหรับแอปนี้ที่ผมแนะนำนะไป Verify ก่อนนะครับเพื่อยืนยันตัวตนเนาะมันจะขึ้นตรงนี้นะครับ คือเราไปทำการยืนยันตัวตนเฉพาะในการใส่เลขID บัตรประชาชนนะครับแล้วก็ถ่ายรูปบัตรประชาชนแค่นั้นครับผมจะไม่มีอะไรยุ่งยาก มันถ้าเป็น Verify สำเร็จนะก็คือให้เรา Verify Spot ตรงนี้ให้เรียบร้อยครับผมตัว P2P นี่ไม่ต้องก็ได้ครับ P2P มันจะยากเกินไปนะเราไม่ต้องเราเอา Verify สำเร็จเนี่ยถ้ามันขึ้นตัวเขียวๆ Verify แบบนี้ครับของ Spot เนี่ยเราสามารถทำการส่งไปอีก Exchange หนึ่งได้ครับผม ป๊าบ ทีนี้เราจะทำการครับผมเข้าไปที่ Exchange ครับผมแล้วทำการ Deposit พอ Deposit ครับให้เราเลือกเหรียญนะครับผมเป็น NPT Neopin ครับตรงนี้เราเลือก chain มันมี chain เดียวมันมี network เดียวครับผมตอนนี้นะสำหรับ Neopin เรากดตรงนี้เลยครับผมจะเป็นหนูทดลองให้เพื่อนๆดูก่อนครับผมเราจะสูญเสีย เขาบอกว่าขั้นต่ำนะครับในการฝากเนี่ย 0.14 NPT ก็นิดเดียวเนาะไป เราสามารถส่งได้เลยครับเอามาวางตรงนี้ครับผมแล้วหลังจากนั้นเราก็ใส่จำนวน 6.584261 เอาให้หมด <laughs> หรือกดแม็กก็ได้นะง่ายๆครับผม หรือใครจะเก็บไว้ก็ได้ครับไว้เก็งกำไรนะ แล้วทีนี้นะครับ ขั้นตอนที่สำคัญที่สุดก็คือเช็ค4ตัวท้ายครับผม กระเป๋าเราเช็ค4ตัวท้าย 930E โอเคเป๊ะทำการ send ฟรีเอ้ยส่งฟรีค่าธรรมเนียมครับโคตรถูกพี่น้องโอเคสวย หลังจากนั้นนะครับก็เข้าไปที่แอป Google นะครับเหมือนเดิมเนาะอันนี้ก็คือเราต้องรอนะครับรออย่างเดียวนะครับว่าเหรียญจะเข้าใน Exchange ของแอปนั้นหรือเปล่านะครับต้องรออย่างเดียวครับคือมัน complete ก็จริงครับแต่ว่า เราต้องมาดูตรงนี้ด้วยครับว่าเหรียญนั้นได้ไปหรือยังนะ เขาก็บอกว่า success นะsuccess จริงนะครับจากต้นทางเนี่ยแต่ว่าปลายทางเนี่ยเดี๋ยวเราต้องไปดูอีกครับมันจะเข้าหรือเปล่าหรือจะเข้าไวเข้าช้าครับยังไม่รู้ ตอนนี้เราแค่ดูตรงนี้ก็พอครับแล้วก็ไปเช็คเหรียญตรงไหนวะ อ่ะตอนนี้ก็ ถ้าบอกว่าเหรียญ Neopin นะครับได้เข้ามาแล้วนะครับตอนนี้เนาะ วิธีที่เราจะดูนะครับนี่ มันจะ ถ้าเหรียญเข้ามาครับมันจะขึ้น NPT ตรงนี้เลยครับผมในคำว่า Exchange ของเรานะครับในกระเป๋าของเราเนี่ยถ้าเราอยากดูจำนวนเหรียญเรากดเข้าไปดูได้ครับนี่ 6.58426 ใช้เวลาอยู่ประมาณ 20 วินาทีนะครับก็เหรียญก็ได้เข้ามาแบบง่ายๆนะครับมันจะเข้ามาในส่วนของ spot นะครับจำไว้ว่ามันจะเข้ามาในส่วนของ spot ทีนี้เราจะทำการครับผม ขายครับเพื่อเป็น USDT เพื่อจะส่งไป Binance ครับผม มันก็จะ cancel order ครับและทีนี้เรามาสามารถมาดูได้ครับว่าเราจะขายตอนไหน เดี๋ยวเราเช็คนะครับสมมุติว่าเราจะขายในราคาตรงนี้ครับเราจิ้มราคาก็ได้ครับผมปึ้งนี่เราก็กด sell อย่างนี้ก็ได้ครับปึ๊บSuccess order เห็นไหมครับถ้าเราทำอย่างนี้ก็คือเหมือนกับเราขายในราคาที่สูงนะครับ ราคาที่ต่ำสุดนะที่สามารถขายได้คือมันเลยแบบ มันประมาณว่า มันเลยขายออกไวอะไรแบบนี้ครับผมแต่ถ้าเราแบบไปจิ้มโดยไปแต่งราคาเนี่ยก็จะต้องรอเวลาครับแบบนี้รวดเร็วครับผมทันใจเราเข้ามาตรง spot ครับ แล้วทีนี้เรามาดูจำนวนเหรียญนะครับที่เรามีอยู่อันนี้เราถูกขายไปแล้วใช่ไหมโอเคเนี่ย USDT ครับเข้ามาแล้วสรุปยอดทั้งหมดครับก่อนที่เราจะส่งไป Binance ครับผมก็คือ 19.5 ดอลนะครับ <laughs> หายไปประมาณ1 จุดเหรียญกว่าๆนะครับ นี่ยังไม่ส่งนะ ค่อยส่งก่อนเดี๋ยวเราค่อยพูดกันนะครับผมโอเค ทีนี้เราจะทำการส่งครับไป Binance ครับผมส่งยังไงวะ withdraw ครับปึ๊บ เลือกเหรียญครับผมN ทีนี้ขั้นตอนสำคัญนะครับพอเราเข้ามาตรงนี้นะเดี๋ยวผมจะทำให้เพื่อนๆดูนะครับพอเราเข้ามาตรงนี้ครับมันจะมี Network Withdraw ครับผมก็คือเราต้องเลือก chain ที่ตรงกันกับ Binance ของเราด้วยครับเดี๋ยวเราเข้าไปที่ Binance ก่อนครับโอเคครับเพื่อนๆตอนที่เราเข้ามาในส่วนของ Binance ครับให้เรากดคลิก search ครับเลือกเหรียญ USDT ครับ พอ USDT นะ เราทำการกด Deposit ครับ ทีนี้ตรงนี้แหละครับสำคัญที่สุดเราต้องเลือก chain นะครับให้ถูกที่สุดครับผมแนะนำ chain ไหนที่จะชัวร์ที่สุดนะครับส่วนมากผมใช้ก็คือ TRC 20 ครับทอนตรงนี้ครับผมมันจะรวดเร็วมากๆครับสำหรับ chain นี้ โอเคเราจะ Copy นะครับจำไว้ว่า TRC 20 นะ Copy Address ครับผมปึ๊บแล้วทำการเข้ามาที่เว็บ ตรงนี้ครับผมสำคัญที่สุดก็คือเราก๊อป address มาเสร็จปุ๊บจาก Binance นะครับ เรากดวาง จากนั้นครับเราต้องทำการเลือก Withdraw Network เนี่ยเป็น TRC 20 ครับ ตรงนี้ต้องตรงกันกับ Binance นะครับผม ถ้าไม่ตรงกับ Binance เหรียญจะไม่เข้าระบบ Binance ของเราเลยครับ อันนี้สำคัญนะครับผมอย่าพลาดนะ เช็ค 4 ตัวท้ายให้ตรง แล้วก็ Network ให้ตรงนะครับ เราจะสูญเสียค่า fee ก็คือค่าธรรมเนียมครับ อยู่ที่ 1 ดอลลาร์ เสียไรต่อมากนะ โอ้ยจาก 21 ดอลครับ ตอนนี้ถ้าเราเสียค่า fee ไปอีก 1 ดอลเราจะเหลืออยู่ 18.5 ครับ นั่นคือจำนวนเงินทั้งหมดที่เราถอนจากเกม Impact Golf ครับผม นี่นะ 18.5 นะครับ อยู่ข้างล่างที่เราจะเสียทำการ withdraw เลยครับ ชัวร์ที่สุดปั๊บ เช็คเรียบร้อย ไป กด yes confirm นี่ยังไม่เสร็จนะครับ ต้องมีทำการ verify SMS จากมือถือเราด้วยครับ ระบบป้องกันแบบโคตรดีอ่ะ โอเคครับ เรามาถึงขั้นตอนนี้นะครับ เขาก็บอกว่าให้เราเนี่ยรอ confirm จากเรานะครับ ก็คือเป็นคำถามนี้ครับทำไมคุณต้องการถอน อ่ะ เขาบอกนะครับ ก็มีเหตุผลบอกว่าระดับความปลอดภัยเนี่ยในการแลกเปลี่ยนเนี่ยต่ำมากนะครับ อันนี้คือให้เราเลือกเหตุผลนะ สินค้าใช้ยากนะครับค่า fee เยอะอะไรแบบนี้ครับ สินค้าฉันต้องการเงินเพื่อแก้ไขปัญหาเรื่องเงินของฉันอะไรแบบนี้ครับไม่มีเหรียญใดที่ฉันสนใจนะครับ แต่ผมแนะนำง่ายๆครับ วิธีการที่จะ confirm ตรงนี้ให้เราเลือกอื่นๆครับผมนี่เราอย่าไปคิดเยอะครับ อย่าไปตอบคำถามมันเดี๋ยวมันไม่ถอนให้นะค่าแฟกค่าอะไรครับ แล้วก็เทคตรงนี้ครับ เราสามารถเอาไปเช็คเทคได้ครับว่าเหรียญตอนนี้มันไปที่ Binance เราหรือยังอะไรแบบนี้ครับทีนี้เราไม่ต้องแบบไปเช็คอะไรมากมายครับ เราเข้าไปที่ Binance เลยครับผมพอเราทำการยืนยันถ้าเราเห็นเหรียญเข้ามาที่ Binance ก็ถือว่าเข้าแล้วนี่นะครับผม USDT ครับ ตอนนี้ใช้เวลาอยู่ประมาณ 10 วินาทีได้นะ เพราะว่า chain ของ TRC 20 เนี่ย เรื่องการฝากถอนเนี่ยมันจะไวมากๆนะครับ ที่ผมแนะนำนะ ก็จำนวนเหรียญ crypto นะครับ ก็ได้เข้ามาแล้ว 10 บวก 18.58 ดอลลาร์นะครับ และตอนนี้นะครับผมเหลือในส่วนของ Crypto Pass ที่ซื้อ pass 30 วันเนี่ยที่ไว้ใช้ earn นะครับ จากนี้ก็คือ 23 วันแล้วก็ 35 เหรียญคิดตั้มตรงนี้ครับ คือเงินฟรีทั้งนั้นที่เราจะได้จากการเล่นเกมครับ ไม่มีการที่จะต้องมาเล่นคืนทุนกี่วันอะไรแบบนี้ครับ คุ้มที่สุดก็คือเกมนี้แหละครับ โอเค คลิปนี้ก็ถือว่าเป็นคลิปอัปเดตในเรื่องของกิจกรรมใหม่แล้วก็ AirDrop ที่เขาแจกฟรีครับ ถือว่าเซอร์ไพรส์ทุกคนมากนะครับสำหรับ Crypto Impact Golf ก็ขอฝากให้เพื่อนๆนะครับ ทุกคนได้รับ 100 เหรียญคิตตันนะครับจาก AirDrop ของเกมนี้กันทุกคนครับ โอเค คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้แล้วกันครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยครับผม